คือสับปะรด แกงส้มสับปะรดว่า 80 เซน ลูกละ 30 กว่าบาท ประมาณ 30 บาท ลูก 2 ยูโร ลูกละ 80 เซน นี่คือของชายหนุ่มก็บอกว่าเธอฉันไปสายฉันเลยได้แค่นี้ว่าอย่างนั้น แค่นี้วรุตาเห็นก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะว่าดูแล้วเขาน่าจะได้ค่าขนมปังของเขาค่ะ แต่อย่างไรเราก็ต้องไปลุ้นกันที่ห้างด้วยกันค่ะ เมื่อกี้แฟนเขาเล่าก็บอกว่าเธอห้างโน้นโดนปล้นห้างที่เราเคยไปส่งของไปอะไรพวกนี้มีคนมาจี้ปล้นเอาเงินที่แคชเชียร์แล้วข่าวแบบนี้นะคะ ช่วงนี้เราได้ยินบ่อยมากๆ เดี๋ยวไปปล้นห้างโน้น เดี๋ยวไปปล้นห้างนี้รวมทั้ง ตู้กดเงินก็ระเบิดเอาเงินออกมาข่าว ออกมาบ่อยมากจนวรุตาแทบจะไม่อยากฟังไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้นแล้วค่ะ คือ <laughs> ชีวิตช่วงนี้แวดล้อมไปด้วยสิ่งแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังกันทั่วหน้ากันด้วยนะคะ นี่คือคนไร้บ้านเขานอนอยู่ข้างถนนค่ะ
Große Cake jetzt. Wenn die alle rauskommen da, dann ist alles weg dort. Da haben die alles weggeräumt.
ถึงห้างแล้วค่ะ เมื่อกี้ชายหนุ่มเขาบอกมาเธอเอา3ลูกเอาขนมปังให้ฉัน3ลูกนะ บอกรอดูผลค่าของขวดก่อนค่ะลุยกันเลย ตู้รับขวดไม่หมดนะคะ ชายหนุ่มได้1ยูโร14เซนต์ไปซื้อขนมปังให้แฟนกันเลยค่ะ ได้แล้วค่ะขนมปังของสามี ได้มาแล้วค่ะขนมปังพร้อมกับเงินที่เหลือจากที่เราซื้อขนมปังแถมยังมีขวดที่เหลือที่เราจะเอาไปส่งอีกห้างหนึ่งได้นะคะ ก็ถือว่าวันนี้ชายหนุ่มได้มีเงิน20 บาทกลับบ้านพร้อมมีอาหารกินพร้อมกับเงินอีกในถุงสุดยอดมากๆเลยค่ะ บรรยากาศ หนาวย่างเข้ามาแล้วนะคะขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เรามาเก็บขวดที่เดิมๆของเราอีกแล้วนะคะ แฟนบอกว่าวันนี้เรามาสายจะมีไหมอ่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลงไปดูกันก่อนค่ะ มีการจัดงานแต่งงานที่นี่นะคะ แฟนบอกว่า หูสงสัยมีขวดมีกระป๋องเต็มเลยเธอ แยกกันไปคนละทาง วรุตาไปทาง สามีไปทางค่ะ ไปกันเลย ก็ขอให้เราได้เจอแจ็คพอตรัวๆรัวๆนะคะ เมื่อกี้แฟนสั่งมาแล้วค่ะ เธอ ขอให้เจอแต่กระป๋อง เอามาเต็มถุงเลยว่าอย่างนั้น บอกได้เลย โอ้ย บอกให้วรุตาเอากระป๋องเจอขวดขอเก็บก่อนค่ะ เวลาแบบนี้เจออะไรก็ต้องเก็บหมดแล้วค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายมากๆเลยค่ะ สดชื่น สงบ เจ้าหน้าที่เพิ่งมาเปลี่ยนถุงถังขยะ อุ้ยเจอเห็ด มาเก็บขวดแต่เจอเห็ดหูยนี่ เห็ดโพลิง โอ้ยนี่ดูนะคะ ยวงอย่างเบ้อเร่อเลย แล้วไม่ได้มีแค่หนึ่ง นี่ก็หนึ่ง แล้วก็นี่ค่ะ ลูกของเขาก็มี อุ้ยดูนี่ อุ้ยสวย สวยมาก อุ้ยแล้วก็อยู่ขึ้นใกล้กับผัก ไอผักชีลาวมากเลยค่ะ ไม่รู้ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ สวย โอ้ยนี่ก็เห็ด นี่ก็ นี่ค่ะ โอ้ยเต็มไปหมดเลยวันนี้วรุตาเจอเห็ดเต็มเลย ตัวนี้แก่แล้ว โอ้ยดูตัวนี้อยากจะเอาไปกินจังเลยค่ะ แต่วรุตาจะกลับบ้านแล้ว ตัวนี้เป็นเห็ดทานได้นะคะ Riesenporling เอาไป หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาไปทอด อร่อยมากๆ วารุตาเคยเอาไปทานสุดยอดอร่อยจริงๆเลยค่ะ ตัวนี้ อุ้ยขอโทษ นี่ค่ะ เป็นเห็ดเหมือนกับเป็นเห็ดเนื้อไก่ประมาณนั้นเลยค่ะ ขอโทษนะคะ อุ้ยกำลังงามสวยมากๆเลยค่ะ มีหลายกอเยอะมาก มุมนี้ก็มี มุมนี้ก็เริ่มแก่แล้ว แต่ตัวนี้นี่คือกำลังดีทีเดียวเลยค่ะ กำลังดีแล้วก็สวยมากๆ สวยมากๆเลยค่ะ มาเก็บขวดเจอเห็ด อดแวะไม่ได้ค่ะ ถ้ามีป่าแน่นอนค่ะ เราก็จะมีเห็ดกิน วรุตาก็พยายามสร้างป่าที่ปากช่องหวังว่าสักวันหนึ่ง ก็คงจะได้มีเห็ดเก็บกินกับเขา ถ้าเรามีป่านะคะ เรามีความหวังค่ะ อย่างน้อยเขาต้องมาให้เราได้เก็บสักวัน ตอนนี้ในสวนที่ปากช่องก็เริ่มมีเห็ดโคนมาแล้วนะคะ ปลวกเขามีในสวนเยอะแยะเลย แล้วก็เราก็มีไม้มีอาหารให้ปลวกด้วย เขาก็เลยมีอาหารกิน เมื่อมีอาหารกินเขาก็ทำให้เราได้มีเห็ดกินค่ะ วรุตาเจออีก 3 บาทไหมคะเนี่ย นี่ค่ะ อยู่มุมนี้อ๋อไม่ใช่นี่เป็นขวดไวน์ค่ะ นั่นคือขวดไวน์แต่นี่วรุตาเจอแจ็คพอต3 ขวดตรงนี้ขอเก็บก่อนนะคะ นี่คือ9 บาท เขามาเรียงไว้ให้แบบนี้เลย ขอเก็บขอเก็บขอเก็บ โอ้ย แล้วก็นู่นคือแว่นตาของใครไม่รู้ค่ะ วรุตาเจออีก3 บาทค่ะ ไปค่ะ ไม่มีแล้ว ออกจากดงค่ะ ของที่วรุตาได้วันนี้นั่นคือ5 ขวดตีเป็นเงินไทย นั่นก็คือ16 บาทค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ เดี๋ยวสิ้นปีนี้นะคะ เดี๋ยววรุตาจะมาสรุปยอดเงิน ที่เราเก็บเล็กผสมน้อยว่าเราได้เงินเท่าไหร่ นู้นสามีมายืนรอแล้ว แสดงว่าไม่รู้จะได้เยอะขนาดไหน หิวข้าวแล้วค่ะ กลับบ้านกัน ไม่รู้จะกินอะไรสงสัยวรุตาต้องกินต้มมาม่าค่ะ ไม่ได้ทำกับข้าวอะไรเลยค่ะวัน
Nein.
ได้ยินเสียงรถตำรวจแต่เช้ากันเลยค่ะวันนี้ ไม่ได้ทำกับข้าวค่ะ วันนี้วรุตาก็เลยกินต้มมาม่าค่ะ นี่คือต้มมาม่าของวารุตาไม่ใช่มาม่าเป็นเส้นราเมงนะคะ ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่หมูยอใส่มะเขือเทศใส่ซูกินี่ ใส่เครื่องเทศใส่พริกใส่อะไรเรียบร้อยพร้อมรับประทานมาทานด้วยกันค่ะ นี่คือผักชีที่ซื้อมานะคะ มาค่ะ มาทานด้วย ทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวขึ้น วรุตาก็ต้องเอาผ้าพันคอพันเอาไว้ค่ะ ไม่ว่าจะตอนนอนหรือตอนตื่น เพราะว่าถ้าคอมันเย็นเมื่อไหร่จะไม่สบายจะเป็นหวัดค่ะ สัปดาห์นี้ซื้อน้อยมากเนื่องด้วยว่า วรุตาจะกลับเมืองไทยแล้วค่ะ ดีใจจังเลย ดีใจที่จะได้กลับบ้าน ดีใจที่จะได้ไป อยู่ในแผ่นดินที่เรารักเรารอคอยแล้วงานนี้ก็จะมีแม่ย่า มีแฟนวรุตาแล้วก็วรุตาด้วยนะคะ 3 คนด้วยกัน เราเดินทางกันไปยังแผ่นดินที่ศิวิไลอุดมสมบูรณ์นั่นก็คือบ้านเกิดเมืองนอนของวารุตานั่นเอง แล้วก็แม่ย่าความรู้สึกของเธอก็ตื่นเต้นเหลือเกิน เธอเอ้ยฉันฝันฉันนอนฉันคิดถึงฉันอยากเห็นดอกไม้ของฉันแม่ย่าชอบดอกเข็มสีแดง วารุตาก็เลยปลูกให้เธอหนึ่งต้น แล้วตอนนี้ดอกเข็มของเธอกำลังบาน เธอก็โอ้ยตื่นเต้นอยากจะได้เห็นของจริง แล้วเธอก็ชอบต้นลีลาวดี วรุตาก็เลยปลูกให้เธอด้วยหนึ่งต้น ปลูกให้พ่อตาด้วยหนึ่งต้น เพราะก็บอกว่า ดอกลีลาวดีเป็นดอกไม้ที่สวยแถมมีกลิ่นหอมวรุตาก็เลยปลูกให้เธอเป็นสัญลักษณ์ไว้ ให้เหมือนกับว่าเธอได้อยู่ใกล้เราแล้วเธอก็ภูมิใจว่าสิ่งที่เธอชอบก็อยู่ในที่ที่เราอยู่ด้วย มันก็เลยมีความสุขกันทั้งสองฝ่ายค่ะ มาค่ะ มาดูว่าวันนี้วรุตาซื้ออะไรมาบ้าง ก่อนที่จะกลับบ้าน อันดับแรกที่วรุตาซื้อในช่วงนี้นั่นก็คือจะเน้นผักแล้วก็ผลไม้ที่มีความเปรี้ยว นั่นก็คือมะนาว เพราะว่าหน้าหนาวแบบนี้การที่เราจะเป็นหวัด มันก็ได้ง่าย ฉะนั้นมะนาวจะเป็นสิ่งที่ต้องมีติดบ้านเลยค่ะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ เอ้ย ลืมบอกไปกิโลละ1ยูโร30นั่นก็คือประมาณ40บาทค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นหอมหัวใหญ่เหมาะมากๆสำหรับในช่วงอากาศแบบนี้ เพราะว่าเขามีน้ำมันระเหยทำให้เรามีภูมิต้านทานมากยิ่งขึ้น อันนี้นะคะทั้งอันก็ประมาณ50 บาท อันนี้50 บาท 1ยูโร50 60 บาท 60 บาทค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือมะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ก็ต้องมีนะคะ เป็นวิตามินซี ก็กิโลละ1ยูโร50ตามมาด้วยนี่ค่ะ แมนดาริน แมนดารินกิโลละ1ยูโรวารุตาก็เลยจัดมากิโลละ40 บาทค่ะ ตามมาด้วยอะโวคาโด วรุตาซื้อมา2ลูก ลูกละ20 บาท อีกลูกหาไม่เจอ ไม่รู้ตัวเองทำร่วงไว้ที่ไหนนี้ค่ะ ซื้อมา2เหลือ1 และนี่ก็คือมะเขือม่วง กิโลละ2ยูโร วรุตาก็เลยซื้อมา2ลูก อยากกินแกงเขียวหวานค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยผลไม้ซึ่งเราขาดไม่ได้เลย ไม่ว่าจะยามหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าไหนๆก็ต้องมีนั่นก็คือแอปเปิลกิโลละ1ยูโร30ก็ตีว่ากิโลละ50 บาทเนาะประมาณนั้นค่ะ ตามมาด้วยนี่ค่ะ ซูกินี่นี่กิโลละ40 บาทนะคะ ตามมาด้วยปลาอยากกินแกงส้มอีกแล้วช่วงอากาศแบบนี้อะไรที่เปรี้ยวๆเผ็ดๆอยากจะกินมากก็เลยซื้อปลามาค่ะ แพ็คละ ก็เรียกว่า60 บาท วรุตาก็เลยซื้อมา2แพ็ค เอามาไว้ทำแกงส้ม และที่จะทำแกงส้มคู่กันนั่นก็คือสับปะรด แกงส้มสับปะรดวรุตาซื้อมา3ลูก เพราะเขาบอกว่าลูกละ80 เซน ลูกละ30 กว่าบาท ประมาณ30 บาท แล้วก็บอกว่าถ้า3ลูก 3 ลูก 2 ยูโร ลูกละ 80 เซน ก็กลายว่า 3 ลูกนี้วรุตาจ่ายไป 80 บาท ก็เลยจัดมาเลยค่ะ จะเอามาแกงส้ม มาทานเป็นผลไม้ และอีกลูกก็จะเอาไปให้แม่ย่าด้วยค่ะ ตามมาด้วยผักชี ผักชีนี้นะคะ ซื้ออีกร้านหนึ่งไม่มีราก แต่เห็นกำใหญ่ๆก็เลยซื้อมาไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ แต่พอไปเจออีกร้านทั้งเขียวทั้งมีราก ก็เลยจัดมาอีกค่ะ ช่วงอากาศแบบนี้ ผักชีจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการปรับความสมดุลของร่างกายด้วยนะคะ วรุตาก็เลยซื้อมาค่ะ กำละ40 บาท 2 กำนี้ก็ 80 บาทค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ก็คือดอกกระหล่ำค่ะ ดอกใหญ่มาก นี่ค่ะ อันนี้ดอกละ30 กว่าบาท ดูหน้าวรุตากับดอกกระหล่ำ อันนี้นะคะ 32 บาทค่ะ ดอกนี้ก็คือ ดอกละ 80 เซนนะคะ เอามาใส่ในแกงส้ม หรือจะเอามาผัด หรือเอามาลวกมาจิ้มน้ำพริกได้หมดเลยค่ะ หรือจะเอาไป ทอด คู่กับแป้งก็ได้ ซึ่งแฟนของวรุตาเขาก็ชอบมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เราจะกลับเมืองไทยแล้ว ฉะนั้นอาหารที่จะซื้อมาไว้ในตู้ เราจะต้องทำยังไง ที่จะให้อาหารของเราไม่เสีย คือซื้อมาแล้วเราต้องกิน ต้องทำให้มันเกิดประโยชน์ ถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยเราไม่ได้กินของเสีย เราก็จะไม่ซื้อ ฉะนั้นอาทิตย์นี้ก็เลยเป็นอาทิตย์แห่งการจับจ่ายที่น้อยมาก เรากำลังจะเก็บเงินไปใช้ที่เมืองไทยค่ะ โอ้ยวรุตาคิดถึงแค่นี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ อยากกลับบ้านแล้ว ก็วรุตาคิดว่าทุกคนก็คงมีความสุขเหมือนกับวรุตานะคะ ได้อยู่บ้านของเราเอง ได้กลับไปสถานที่ที่เราอยากจะไป ความสุขใดเท่ากับบ้านเราก็คงจะไม่มี เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมืองไทยค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย